นิราศสะพานมอญ ยามเช้าคลายม่านหมอก เราเลี้ยวลาจากบ้านนา ฝากลมพัดพร่ำพัดปกา กลิ่นข้าวหอมลอยดวงตา เกวียนก้องกระทบทางยาว เราผินผ่อนใจผจญภัย ฝุ่นฟุ้งฟ้อนเป็นความหลัง พาเรารำพึงรำพันไป ไทยไหวไกวกรายเกลือย คำฮักขายทอผ่านลม เมฆม้วนเป็นมุกมุ่งฟ้า นำเราวาดหวังวังเวง บ่ายคล้อย ผินพบสายน้ำ สะพานมอญทอดปลายตา ไม้เก่าเรียงเป็นกาลเล่า เกะเรื่องคนให้คนถามหา เราเดินย่างบนแผ่นไม้ เงาสะพานสอดสายฝัน เสียงเรือกระซิบคลิ่นคลอ คำคมครวญค่อยคืบคลาน หญิงชราเห็นแล้วยิ้มให้ อวยพรส่งสุขสู่สอนเรา เด็กวิ่งหวิดหรรษาแล้ว หัวเราะรื่นราวรำพัน กลิ่นน้ำพริก กลิ่นฉู่ฉี่ลอยมาเป็นของฝากใจ เสียงระนาดเด็กทำนองพริ้ว ทำให้เราหวนนึกไว้ใส เมื่อพบค่ำพราวดาวพร่าง เรานั่งนิ่งฟังน้ำคอย มานั่งไม้โอบอ้อมเกลือง ความคิดถึงเรียงเป็นเรื่องก้อย นิราศนี้เราเอาฝากไว้ บนน้ำเนาและแผ่นไม้ จากอุบลถึงสะพานมอญ ทางกลับบ้านยังเฝ้ารอไว้